มันมีแตนมันคักหลาย แตนตอดมันก็โดดลงน้ำเลย สวัสดีครับผมทักทาย ยามเช้าฝนตก ฝนตกตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองเหมือนพี่น้อง จน ป่านนี้ ยังวันเช้าอยู่
กาติกตะมือไรบุญ ฮะ นากาติกตะมือไรเนี่ย
เฮียว่างหัน
ฮะ
เฮียว่างหันนะ
ฮะ
เฮียว่างหัน
ว่าหัน บอกว่าของข้อของข้อเลยขึ้นเล็กหน่อย
ฝนตกน้ำ หลายขนาดพี่น้อง เขาเข้าเจ้าดอกกันนี่บ่งามปานใดแดงกิ้งชิงอยู่บ่มีปุ๋ย บ่ได้มาเบิ่งโดนล่ะ เป็นสองเดือนสามเดือนล่ะ เบิ่งก่อนบาทนี่ เป็นจังได งามปานใด โอ้ ตอนมาเบิ่งที่แรกๆหั่น มัน ก็ห่างๆ แต่ว่าตอนนี้มัน มันแตกกว่าพี่น้อง ที่แรกว่าจะได้สามมาแล้วมันห่างๆบาดมัน มันแตกกว่าคือออกมาเต็มให้หน้ามันเลย พอดีเลย นี่ไอ้ซุ่มที่ว่าห่างๆบ่เคยเกิดนี่ มันเกิดขึ้นมาที่หลัง มันก็แตกกว่า ไอ้ช่วงน้ำเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยมันเป็นขี้ฝุ่นดอกพี่น้อง เนี่ย ตรงไหนที่มันสูงสูงก็มัวเป็นขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นงัวขี้ฝุ่นควาย กับขี้ฝุ่นไฟ ที่สุมฝ่ายโยคะ มันเลยเป็นขี้ฝุ่นมันก็งาม ก่อไผ่ก่อมันเนี่ยมันบ่แม่น ข้าวดำดอกพี่น้องข้าวหวาน มันมองนี่มันรถเกียด เกียดปิดคันแท้ รถมันดัน ปิดคันแท้มันก็เลย บ่ขึ้น งามกันหลาย ให้นี่บ่งามปานใด โล่งโต่งเต็ง
มาเลยบ่เคยงานจิปี
อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ มองนี่คือ ผมบ่เกิดจะมี โน่นก็ ห่างเลยข้างใน ตรงเต็งเลย ลงมาเลาะเบิ่ง เลยเลาะเบิ่ง โดนแล้ว โอ้ห้ามกันเลิก เออ คนอันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง มาลงตรงเต็งเหือนละ นั่งลุยไปน้ำให้หน้านี่ก็ อันนี้ เล็กเติบอยู่ดิ ตก ตกใส่มันขึ้นนี่ ขึ้นมาหลายก็เก่าน้ำ เที่ยงก็เป็นน้ำหน้าพอดี มันขึ้นฝนตก เกือบสิเบิดขึ้นน้ำมันเลย ขึ้นหลายก็เก่า ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยนี่ มันออกข้างๆจังเลย อันนี้สามให้นี่ วัน วันแล้วก็รถมา มาไถ สามให้นี่ ก็เกิด เกิดดีเนี่ยแต่ข้างล่างนี่พี่น้องข้างบนมันก็ มันเกิดเป็นเลย ข้างบนก็ห่างๆถ้าลงหน้าม่านนี่ก็ เป็นกกเป็นก่อก่อใหญ่ เกิด ก็ดีก็ดีอยู่ ไข่แน่อยู่งามอยู่ น้ำก็ท่วมเลย ต้นกันแท้เลยพี่น้องเอ้ย พูดนะ ต้นกันแท้เลยน้ำ พูดนะพี่น้องเขา หญ้าน้ำคันแท้
เอวนี่คือเอวคน
น้ำลึกขนาด
โอ้ตายตายแค่เอวคนเลย
พูนน่ะพี่น้องสุดไอ้ ปลายุคาพุ่นน่ะ นี่แหละสุดนี่แหละ ปลายุคาพุ่มนี่แหละ นี่พุ่มนี่ นี่ปลายไป อย่างกันละนี่พุ่มนี่
สองคุ้มสองคุ้ม
นั่นแหละบางสุด ถ้าเลี้ยวลงไปก็ เกิดดีอยู่ งามอยู่พี่น้อง เจอทางเทิงมันอยากเป็นขี้หินนะจักหน่อยแล้วมันก็เลย บ่เกิดเป็นเด้ แต่นี่ก็เกิดงามอยู่
ซ่อมบางอย่าง นะ ซ่อมบางอย่าง มันก็ดิ ให้เดี๋ยวมันเกิดเลย มันไม่ควรสามารถที่จะลงมาเลยเนี่ย น่าโทษ เรามันทางลงมา
น้ำบ่ท่วมกันแท้เลย บ่ตกใจท่วมเลย
คนอื่นไปตัดแฟนแฟนแต่ว่าหน้าของหกหก หนาแฟน นี่คือหน้าลงมา
น้ำอยู่พี่น้องเขา เขียวเหี่ยวๆ บ่ได้ใช้ปุ๋ยก็เขียวคืออยู่ดอกว่า อันนี้เขาเขาเจ้า คือกัน
มันก็เบิ่งได้อีกอยู่บัดนี้ น้าบ่ได้อีกอยู่
ไปบ่ได้แล้ว หก
ก็ไปเบิ่งสุดกันแท้หน้านี่แหละ
เขาเขาเจ้าก็ มาลงตรงเต็งคือกันนั่นแหละตอนที่แรกๆใหญ่ขึ้นมากเลย ใช่เนี่ย มันจังซี่ก็ หนาจิตเลย
ก็ถือว่านาบ่ถือว่านา คือซ้ำนี่นี่คือเป็นห่วงนี่กำลังดี ถ้าแบบนี้นะถ้าเป็นห่วงนี่กำลังดีนะ
เป็นกกเป็นกอพี่น้อง หมดเดือน
มันเป็นทีเขามากะย่างมันสูงด้วยนะ ให้สองให้
ไปก็หก มันหกกับไข่อยู่มันมีแตน มันมีแตนมันคักหลาย แตนตอดมันก็โดดลงน้ำเลย เออ
มัน โดย สั่งก็ ถือไปถือว่าฟัดเผือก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 
โอ้มาใส่เบ็ดมันก็ใส่บ่ได้ดอกใส่เบ็ดนี่
อืม มันไม่เห็นมาทางเนาะ
แค่มันหก ทั้งนี้เป็นแต่ใส่ได้อยู่ แต่ว่ากันแท้กับหกคือเก่า งู อันตราย ยังไปอีกแบบนี้
มันบ่เนี่ย มันไปได้อันนี้
ไปบ่ได้เลย ดูพี่น้อง ปลูกต้นไม้ใส่คันคู่เนาะก็ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้ไปเบิ่งหันสุดข้างหน้าก็ไปสุดบ่ได้
ลงไปในนี่ก็น้ำเพียงเอว มันลึกขนาด ยังเป็นไรเลย บูปลาไม่ปลาไหลไป เออ เออ
อยากเอา
ฝนก็ตกเพราะลิ่นลิ่นกับบ่เปียกหรอก มาบูไอ้ แค่ปูปลาอยู่ข้างนี่ เปียกเลย โอ้ย เปียกหมดหยอดเลย ไปยังไงระบาดนี่ บูเขาปลาเป็นนี่แหละ โทรศัพท์กับเปียกเอ้ย เออ เออ โทรศัพท์เปียกพี่น้องเซ็ตโทรศัพท์ก่อน เออ เดี๋ยวอีกสามให้กับสุด
สามให้สี่ให้
มันเกิดบ่ใครดีปานใด
ทิมไปโดนเนาะ มันวานหำมันก็บ่ขึ้น
อย่างนั้นแท้นี่ไปบุ้ย
วานไว้ทิ้งสามมือสี่มือเขาใส่ ดีแต่มันเกิดเนี่ย
เขายังมาถอกแล้ว นี่แหละพี่น้อง เขายัง เขาปน
ดึงออก สามเดือน
นี่เป็น เปียน้ำเลยน้ำมันเลย
น้ำเหยียบพ่อ
นี่คักหลาย หาก็งามงาม มันแค่ ไปตัดให้ควายกันคือจังมันลงมาบ่ได้มันอยู่ไกลเกิน ลดลงมาบ่ได้ แบกไปก็เป็นกิโล โอ้ น้ำมันไหลออกนี่ตัวนี้
หนักบัว บ้านปุ๋ยก็เสียถิ่มซื่อเสียปุ๋ยถิ่มซื่อ น้ำมันไหล
หลังจากไปเลาะเบิ่งเข่ามาพี่น้อง ไปเบิ่งเข่าอยู่ทงมากอะ มาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ด เทื่อ ได้ปลาจากโต พอได้ปนพี่น้อง ใส่ปลาไหลครับมือนี่นี่แหละ เบ็ด นี่หาหลัง ใส่แค่หาหลังพี่น้อง ใส่ในหนอง น้องไม่ใหญ่ดอกน้องน้อยๆ นี่นะนี่ซ้ำนี่นะ นี่ครับ ลองใส่ก็ได้นี่ละ ฝนตกขึ้น หาหลังพี่น้อง มันบ่มันกัน มาลุ่นน้ำกัน น้องเดียวน้อยๆนี่ ซึ่งนี่มันเป็น น้ำฝนขึ้นมาใหม่ดอกพี่น้อง น้ำฝนตกขึ้น ว่านบ่มีดอกน้ำที่นี่ ฝนตกใส่มันขึ้นให้มันขึ้นมา มันบ่มันจังมาเบิ่ง ใส่หาหลัง มันบ่แม่นหนองดอกมันเป็นบัวกล้วยนอน กบก็มีเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่กบดอก ใส่ป่าลงเบิ่งซะก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวจะมายามครับผม หาหลัง ใส่อ้อมนี่ไว้ซื่อ น้องบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกจักสามมื้อนี่มันก็ สาแห้งอยู่แล้วล่ะ เอาคุมาสาเอา แต่อันนี้มันฝนตกอยู่บ่เซา หลังซ้ำนี่น้องพี่น้อง ว่าสิใส่หลายเทื่อแล้วล่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ ปลาไฟเนี่ย ใส่หาหลัง ลองเบิ่ง เพื่อป่ามันขึ้นมาแล้ว นี่ทาง ทางป่าขึ้นพี่น้อง ฝนตกน้ำมันไหลลงไปนี่ มันก็ไหลลงหนอง ขึ้นมานี่แหละ แต่ก็บวกหนึ่งอยู่พูดครับ เป็นบวกค่อยนอนคือกันล่ะ วันนี้ทดสอบทั้งนี้เบื้องวันครับผม เดี๋ยวจะมายามน้ำกัน มายามเบ็ดครับบาดนี้ มาลุ่นน้ำกัน มีป่าถือบ่ ที่หลอนบ่โอ้หลอนอยู่เนาะพี่น้อง หลอนจักป่ายังกิน โอ้ ปลาเข็งบ่ คือมีจัด เออ มีจัดเลย แต่ว่าเงียหล่อนเดียว แต่ว่ามีป่าถือ เออ ป่ายังกินเนาะเนาะ เนี่ยหลอนเบิดสลังเลย เออ ปลาดุกน้อย ยังกินมันแล้วนี่ ตัวน้อยครับโพด ต้องรู้พี่น้องตัวปลา ปลาดุกน้อย โอ้ยลูกมันคักๆเนาะ นี่แต่ลูกมันแหละพี่น้องเอ้ย เออ มาจิ้มซะ บ่ได้ ลูกน้อยตัวนึงตายจ่อย ประมาณเมื่อนี่เฮ็ดห้าหลัง ก็ถือว่า มันถืออยู่ ถือปลาดุกน้อยตัวหนึ่งอยู่ ได้จบคลิปไว้เท่านี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม